ผลของการพิจารณาเห็นสังขารโดยความไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารใดๆโดยความเป็นของเที่ยง จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้ว จะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยง จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้ว จะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ ผลของการพิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารใดๆโดยความเป็นสุข จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้ว จะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงโดยความเป็นทุกข์ จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้ว จะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ ผลของการพิจารณาเห็นธรรมโดยความเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นธรรมใดๆโดยความเป็นอัตตา จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้วจะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผล อนาคามิผลหรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นธรรมทั้งปวงโดยความเป็นอนัตตา จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้วจะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผล อนาคามิผลหรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ ผลของการพิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นสุข ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นทุกข์ จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้วจะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผลหรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นสุข จะเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องแล้วจะกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผล อนาคามิผลหรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ การเห็นเพื่อละสังโยชน์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจึงจะละสังโยชน์ได้ ภิกขุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งหูโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจมูกโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลิ้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลย่อมละสังโยชน์ได้ การเห็นเพื่อละอนุสัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจึงจะละอนุสัยได้ ภิกขุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งหูโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจมูกโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลิ้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งใจโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอนุสัยได้ ภิกขุ บุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลย่อมละอนุสัยได้ การเห็นเพื่อละอาสวะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจึงจะละอาสวะได้ ภิกขุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งหูโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจมูกโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลิ้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งใจโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ บุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล ย่อมละอาสวะได้ การเห็นเพื่อละอวิชชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร จึงจะละอวิชชาได้ วิชชาจึงจะเกิดขึ้น ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งหูโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจมูกโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลิ้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น